กูพูดจริงๆนะฟิลกูชอบมึงว่ะกูชอบมึงจริง
งั้นมึงก็ทำให้กูเชื่อดิ
ๆได้ดิ
อ่าทุกคนวันนี้นะจะมีแข่งเอ่อแข่งบาสแล้วก็คัดนักบาสนะใครอยากไปร่วมกิจกรรมอ่ะเจอกันที่โรงยิมนะชั้นสิบเอ็ด
ชอบแม่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งชนกูอย่างเจ็บอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
แม่งแอคที่ปากเออ
ชอบแม่งเลยว่ะ
เราไม่ค่อยชอบที่หน้ามันชอบอยู่แกแม่งน้อยกว่า
อุ้ยโทษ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 ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
เอ้ามึงนี่โดนแกล้งมาอีกแล้วเหรอป๋อมันไม่ชอบอะไรมึงเนี่ย
ช่างมันเถอะ กูไม่อยากมีเรื่องว่ะ
โอ๊ยไปไหนมาเนี่ยรอข้างล่างตั้งนาน
กูไปแกล้งฟิลมา มันเดินหนีกูลงมาจากข้างบนเนี่ย
ไอ้ฟิวเหรอ นั่นไง มันก็ยืนอยู่ตรงนั้นไง ยืนอยู่กับใครก็ไม่รู้ มึงก็ไปดูดิ
ไปดิ
ไปเลย
เอ้าแพน
ทำอะไรกันอ่ะ
เออ งั้นเดี๋ยวมึงคุยกับแพนไปก่อนเลย มาละ
โอเคได้
ทำอะไรมาทำไมมันเปียกแบบนี้อะ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็แห้งอ่ะ
เอาไปเช็ดแปะ
ไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
มึงหนีกูลงมาข้างล่างมึงอยู่กับสาวเหรอวะ
วันนี้ฟิวไปไหนไหม
เราไม่ได้ไปไหนนะ
รองั้นเราไปสวนรถไฟกันได้ไหม
ได้ดิ เราก็ไม่อยากอยู่บ้านอยู่แล้วอ่ะ
นี่เห็นดูเงียบๆไม่คิดว่าจะกล้าชวนผู้ชายไปเที่ยวเนาะ จริงดูเรียบร้อยแบบนั้นฟิวไปซื้อข้าวมาให้
ขอบคุณนะ
ชิมดูนะร้านนี้อร่อยมาก
ได้ครับ
อ่ะไปเรียนละ
เจอกันครับ
เฮ้ยข้าวใครวะน่าอร่อยจัง กูกำลังหิวกูขอนะ
เฮ้ยมึงเอาข้าวกูมานะเว้ย
เฮ้ยมึงทำไม
เดี๋ยวนี้มึงหัดสู้เพื่อนกูเหรอ
เฮ้ย พวกมึงทำอะไรเพื่อนกูอะถ้าพวกมึงยังไม่หยุดอะกูจะไปฟ้องอาจารย์นะ
ไอ้เหอะเนี่ย
เราไปกินข้าวกันไหมแพนเห็นหน้ามองมีร้านเปิดใหม่ด้วย
ได้ดิเราก็หิวข้าว
ไปไหนกันวะ ไปด้วยสักคนได้ปะ
มึงจะมายุ่งทำไม
แกสถานที่เกิดมาเป็นเพื่อนไอ้นี่ทำไม
ฟิลเดี๋ยวแพนไปรอข้างหน้านะ
มึงมาคุยกับกูถ้าไม่อยากให้กูมายุ่ง มึงรอกูตรงนี้นะ
มึงจะเอาไงกูก็ว่ามา
มึงใจเย็นดิ ปกติกูแกล้งมึงมึงไม่เห็นโกรธกูเลย กูแกล้งแทนแค่นี้มึงโกรธแล้วเหรอ
มึงไม่ชอบกูมึงก็ทำแค่กับกูดิ จะดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยทำไมวะ
มันรู้ได้ไงว่ากูไม่ชอบมึง
มึงพูดเลย
กูไม่รู้ว่ากูชอบมึงตอนไหน แต่รู้ตัวอีกทีกูก็ชอบไปแล้ว กูขอโทษนะที่กูชอบแกล้งมึงบ่อยๆ ที่แกล้งบ่อยๆเพราะว่าอยากอยู่ใกล้ๆเฉยๆ แต่ว่ากูคิดไปคิดมาแล้ว กูว่ามันไม่ถูกว่ะ กูขอโทษนะ
มึงพูดอะไรของมึง
กูพูดจริงๆนะฟิลกูชอบมึงว่ะ กูชอบมึงจริง
งั้นมึงก็ทำให้กูเชื่อดิ
ได้ดิ
ฟิวเหรอ
อืม
รู้ไหมว่าไอ้ป๋ออะชอบฟิว
เพอเจอร์บอกเห็นหน้าฟิลจะตาย
ก็ที่มันชอบไปแกล้งไอ้ฟิวอะก็เพราะมันชอบเขานี่แหละ
ไม่แพนไม่เชื่อ
จริง
เราพูดจะมาบอกแพนทำไม
ๆก็เราอยากให้แฟนรู้อะแบบไม่อยากให้แฟน
ไอแพนเลิกเรียนเสร็จอะมึงไปไหนต่อปะ
แป๊บนึงนะมึง
วันนี้ไม่ติวหนังสือนี่
ใช่แม่ส่งข้าวด้วยนะ
เฮ้ยพวกมึงพบกันแล้วเหรอโอ้ยผมว่าคนมีคู่อะ
มึงว่ามันหนีมึงวะ
โอ๊ยทำไมไม่รอเลยเนี่ย
กูไปแกล้งไอ้ฟิวมา
กูยังไม่ถามโอ๊ยทำไมไม่รอเลย เดินมาจากตั้งไกล
มึงสะดุดละ
ไม่นะ
งั้นไปส่งรถไฟกับแพนได้ไหม
ได ดิเราก็ไม่อยากอยู่บ้านอยู่แล้วอะ
แต่นี่หนูดูเงียบๆไม่คิดว่าจะกล้าชวนผู้ชายไปเที่ยวนะ
มึงยอมไงอะกู
มึงใจเย็นดิ
พูดอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่รู้ว่ากูชอบมึงตอนไหนที่รู้ กูไม่รู้ว่ากูชอบมึงตอนไหน แต่รู้ตัวอีกทีกูชอบไปแล้ว กูขอโทษนะที่กูชอบ
ยืนรอคิวคนเดียวเหรอยืนรอคิวคนเดียวเหรอ
วันนี้ไปไหนกันดี
วันนี้ไม่ติวหนังสือนี่
นี่เฮียมันมันถอยไม่ทัน.